ที่ฝรั่งเศสเขาจะมีซีฟู้ดสตูของเขาเองที่ชื่อว่าบูยาเบสนะครับ อเมริกันเขาก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างที่ซานฟรานซิสโกเป็นแหล่งที่ใกล้กับทะเลใช่ไหมครับ เขาก็จะมีซุปของเขาที่เป็นซีฟู้ดเหมือนกันครับ วันนี้เราจะทำเมนูนี้นะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Cioppino ถ้าเปิดเป็นภาษาไทยเราจะเรียกง่ายๆว่าซีฟู้ดสตูสไตล์ซานฟรานซิสโกแล้วกันครับ เริ่มต้นง่ายๆเลยนะครับ เพื่อเพิ่มประโยชน์ให้กับเมนูนี้เข้าไปอีกนะครับ ผมจะใช้น้ำมันรำข้าว ซึ่งมีวิตามินและสารอาหารอยู่มากมาย อย่างเช่น oryzanol phytosterol และก็วิตามิน อี นะครับทำให้ช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายในร่างกายแล้วก็ยังต้านอนุมูลอิสระด้วยครับ เราใส่ลงไป สอง ช้อนโต๊ะ ตามลงไปด้วยหอมใหญ่ครับ เกลือ เราผัดหอมใหญ่ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ ใส่กระเทียมลงไปครับ ซอยบางๆนะฮะ เอาใจคนไทยนิดนึงนะฮะ เราใส่พริกป่นครับ หลังจากที่ใส่พริกป่นลงไปแล้วนะครับ ผมจะใช้มะเขือเทศเข้มข้นนะฮะ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะครับ เราใส่ลงไปผัดตอนที่ส่วนประกอบยังไม่ได้ใส่ของเหลวลงไปนะฮะ ผัดนิดหนึ่ง การผัดเนี่ยจะทำให้กลิ่นของเครื่องกระป๋องเนี่ยครับหายไปนะครับ หลังจากนั้นอันนี้เป็นมะเขือเทศที่เป็นลอกผิวออกนะครับ อันนี้หนึ่งกระป๋องนะครับ ข้างในก็จะเป็นมะเขือเทศลูกๆแบบนี้นะครับ ใส่ตามลงไปเลยครับ บี้นิดนึงนะฮะ ให้ตัวมะเขือเทศเขาแตกครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะฮะ เราจะใส่ไวน์ขาวครับ คนนิดนึงครับ แล้วก็ให้เขาเดือดฮะ เพื่อเป็นการกำจัดตัวแอลกอฮอล์นะฮะ ที่อยู่ในไวน์ หลังจากนั้นนะฮะ เราใส่น้ำสต๊อกลงไปครับ น้ำสต๊อกปลานะครับ ใบกระวานครับผม ใบกระวานเนี่ยเป็นของที่เวลาที่เราจะใส่เนี่ยต้องระวังนะครับ อย่าใส่เยอะเกินไป เราดมอย่างเงี้ยเขามีกลิ่นหอม ใส่เยอะเกินไป มันจะกลายเป็นรสขมนะครับ ใส่แค่หนึ่งใบครับ เราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะฮะ พอน้ำลดลงก็ใส่น้ำสต๊อกลงไปเพิ่มครับ เราเคี่ยวซุปไปเรื่อยๆนะฮะ รสชาติของเขาควรจะเข้มข้นออกเปรี้ยวๆนิดๆนะครับ เปรี้ยวจะมาจากรสของมะเขือเทศนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้รสหวานจากตัวซีฟู้ดของเราครับ สำหรับคนที่ชอบให้จัดๆนิดหนึ่งนะครับ ผมจะบดพริกไทยลงไป ปรับหัวให้พริกไทยเม็ดใหญ่ๆได้เลยครับ เยอะๆได้เลยนะครับ เกลือนะฮะ ปกติแล้วนะครับ ดั้งเดิมของเขาเนี่ยครับ Cioppino เนี่ยฮะเขาก็มีอาหารทะเลแบบไหนเขาก็ใส่แบบนั้นนะครับแล้วก็ทานกันง่ายๆทานกับขนมปังนะครับวันนี้ผมใส่เป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นแบบแช่แข็งมาแล้วก็ออกมาทิ้งนอกตู้เย็นก่อนให้เขาคลายความเย็นนะครับใส่ลงไปครับเราจะใส่เป็นหอยแมงภู่บ้านเราก็ได้นะครับ หอยตลับครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาครับ ปิดฝาประมาณสามนาทีครับเนื่องจากว่าหอยตลับเนี่ยเขาสุกยากเพราะว่าฝาเขาค่อนข้างจะหนานิดนึงครับ สามนาทีนะครับอ่ะหอยของเราก็จะสุกนะฮะเราก็จะใส่ของที่เหลือลงไปครับได้แก่ปลากระพงปลาแซลมอนปลาหมึกและก็เนื้อกุ้งครับ ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่เต็มไปด้วยซีฟู้ดนะครับพริกไทยอีกนิดนึง ปิดฝาอีกครั้งครับเป็นเวลาสามนาทีครับ ใช้ได้แล้วครับผม อ่าปิดไฟยกออกจากความร้อนฮะและเพื่อเป็นการรักษาอุณหภูมิเราเสิร์ฟในหม้อร้อนๆแบบนี้ได้เลยครับคุณผู้ชมก็อาจจะโรยหน้าด้วยพริกไทยอีกนิดนึงนะฮะ แต่งหน้าด้วยพาสเล่อิตาเลียนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือซีฟู้ดสตูว์สไตล์ซานฟรานซิสโกครับ แฟนๆ YouTube อยากทำอาหารให้อร่อยต้องชมรายการพลพรรคนักปรุงครับและเพื่อไม่ให้พลาดแม้แต่เทปเดียวง่ายนิดเดียวเองครับกดปุ่มนี้เลยครับ